วันนี้เราจะ ลองมาชิม จาจังยอนนะครับ เราซื้อมาจากร้านที่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีครับ แล้วก็ ยี่ห้อนี้เราไม่เคยกินมาก่อนอ่านไม่ออก แต่เขียนว่า olive oil นะครับ ทำด้วย น้ำมันมะกอกครับ เดี๋ยวลองชิมกันดูว่า เป็นอย่างไรนะครับ ซองนี้ก็ ต้องต้มนะครับ ไม่สามารถจะเอามาลวกได้ ต้องต้มเลยครับ เดี๋ยวเราลอง ชิมดูนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวติดตาม อันนี้เป็นเครื่องปรุงของเขานะครับ มีมาให้3ซอง อันนี้น่าจะเป็น พวกผักแห้ง นะครับ อันนี้ก็เป็นผง ปรุงรส นะครับ ด้านไหนด้านเนี่ย ด้านนี้ผงปรุงรส นะครับ แล้วก็ซองสุดท้ายเป็น น่าจะเป็นน้ำมันเจียวหอม นี่ มันไม่มีซอสสีดำๆเนาะ แปลกดี เดี๋ยวลองดูว่ามันจะดำหรือเปล่า เพราะว่านี่คือจาจังยอนเนาะ โอเค ต้มแล้วนะครับ ค่อยๆทำไป โอ้ ไฟแรง มันก็คือ มันคืออะไร มันก็คือพวก อบแห้งนะครับ อบแห้ง เราก็เอาน้ำออกสักหน่อยนะ แล้วก็ ใส่เครื่องปรุงต่อที่เป็นซองของ เครื่องปรุงกับซองที่เป็น น้ำมันมะกอก ซึ่ง กลิ่นมันก็จะหอมออกมา แต่อันนี้จะไม่เหนียวเหมือนกับยี่ห้อพาวโด ยี่ห้อพาวโดจะออกเหนียวเหนียว น้ำก็จะเข้มข้น เดี๋ยวเราก็มีเครื่องเคียง ก็คือ สาหร่าย เสร็จแล้วเราก็ เอาเครื่องเคียงมาโรยก็จะมีปลาแห้งกับ สาหร่ายแล้วก็กินกับกิมจิหน้าตาก็จะ ประมาณนี้ครับ ลองดูว่าอร่อยหรือเปล่านะ พอเสร็จแล้วมันก็จะข้นขึ้นมานิดนึง นะครับ ข้นข้นน้ำจะข้นมานิดนึง อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นแบบแห้งนะ ไม่ใช่แบบน้ำ จาจังมยอนของเราวันนี้นะครับ